กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อ่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อ่าครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ แดดลมลมตก อ่าบ่แม่นลมตกครับ เอฟ ซี ฝนตกเลยนะครับนี่ด้านทิศตะวันตก อ่าเหลียวเบิงบ่ไก่นะครับ ประมาณอยู่อาจจะอยู่สวนยางแอดวิไลนี่เองนะครับเนี่ยฝนตกนะครับทางทิศตะวันตกเดี๋ยวนี้ นะครับด้านนี้ก็มืดมากคือกันนะครับด้านทิศตะวันออกก็มืดมากคือกันนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเนี่ย เบิงทาเบิงที่ฝนจะมาอีกแล้วนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้ามาเบิงมาชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ มาในคลิปนี้ แอดวิไลนะครับเพิ่งสรุปตัวเลขแนวทางเลขวิ่งเลขติดแม่นๆผ่านไป ปล่อยไปนะครับยังบ่ถึงชั่วโมงนะครับ ปล่อยไปเมื่อกี้นี้ พอดีนะครับช่วงที่แอดวิไลนะครับนั่งเช็คเบิ่งตัวเลขแนวทาง อ่าพอดีนะครับเจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับ คนชัยภูมิ อ่าวิ่งล่างแม่นๆนะครับเพิ่นได้ส่งมาให้แล้ว แล้วก็แอดวิไลสรุป ในเลขวิ่งแม่นๆเลขติดแม่นๆนะครับสรุป คนชัยภูมิเป็นสำนักแรกเลยนะครับเก้างวดติด อ่าเก้างวดติดก็คือมือว่านนี้ครับงวดที่เก้า วิ่งเจ็ดแนวทางแตกสามเจ็ด นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะย้อนสถิติให้เบิ่งอีกคือเก่าเป็นเก้างวดติด งวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คืองวดนี้ งวดที่จะถึงนี้นะครับจะเป็นงวดที่สิบ เฮามารอรุ่นกันว่า นะครับเฮามารอรุ่นกันว่า อ่าเลขวิ่งแม่นๆของคนชัยภูมิจะเดินต่อเนื่องบ่ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวแน่จักหน่อยเพราะว่า แอดวิไลจะย้อนสถิติให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนำ แต่ว่าจะพยายามกำชับเวลาให้หน่อยที่สุดนะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่าครับนี่เป็นสถิติ นะครับย้อนหลังก็คือมื้อวานนี้ นะครับใหม่ๆหมาดๆแอดวิไลก็สรุปไปแล้วนะครับใน คลิปสรุปเลขวิ่งเลขติดแม่นๆนะครับเนี่ย เพิ่งสรุปไปยังบ่ถึงชั่วโมงนะครับปล่อยคลิปไป ยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับนี่คืองวดเมื่อวานนี้ อ่าสิบหกกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวิ่งมาที่เจ็ด อ่ารอผลนะครับนี่แอดวิไลเขียนไว้ว่ารอผล ปรากฏว่าแนวทางแตกสามเจ็ดตรงๆคนชัยภูมินะครับเป็นงวดที่เก้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติด อ่ะมาล่อเบิง อ่ามารอเบิ่งงวดที่สิบครับก็คืองวดวันที่หนึ่งตุลาคม อ่าแอดวิไลจะย้อน ให้เบิ่งคือเก่า เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้เข้าใจ นะครับต้องย้อนสถิติให้เบิ่งนำนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่าเริ่มจาก วันที่สิบหก ทับห้าอ่าแอดวิไลจะพยายามกำชับเวลานะครับ ทับหกเจ็ด วิ่งมาที่หก แนวทางแตก หกศูนย์ ต่อไปหนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งทับหก ทับหกเจ็ด วิ่งมาที่สอง แนวทางแตก สี่สองนะครับ อ่า ต้องย้อนให้เบื้องนำนะครับต่อไปงวดวันที่ สิบหก ทับหก ทับหกเจ็ด วิ่งมาที่หนึ่ง
ตรงของเขายาวกว่ามึง
แนวทางแตก สามหนึ่ง
เป็นสายพันธุ์ไหนวะ
ต่อไปครับงวดวันที่หนึ่ง ทับเจ็ด ทับหกเจ็ด วิ่งมาที่เก้า แนวทางแตกแปดเก้า ต่อไปครับงวดประจำวันที่สิบหก ทับ เจ็ด ทับหกเจ็ด วิ่งมาที่สองครับ แนวทางแตกสองหนึ่ง อาย้อนให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจชัดเจนนะครับ ต่อไป
มึงมาขัดซะนี่นี่นี่
งวดประจำวันที่หนึ่ง
ไปแม่นี่แม่ สีก๋วยเตี๋ยวอยู่ดิ
ทับแปด ทับหกเจ็ด
เอามาเบิ่งดู
วิ่งมาที่
เออแม่สิเฮ็ดเวียกเด้อ
สี่ วิ่งมาที่สี่ครับ แนวทางแตกสี่หก เป็นล่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เป็นวิ่งล่างนะครับ ต่อไปครับงวดประจำวันที่สิบหก ทับแปด ทับหกเจ็ด วิ่งมาที่แปด อ่าแนวทางกับสองแปดครับนี่คือ จ่อเข้ามาแล้วนะครับ งวดแตกสองแปดนะครับ ต่อไปงวดถัดไปนั้นคืองวดถัดไปเมื่อกี้นี่นะครับก็คืองวดวันที่หนึ่งกันยายนครับงวดเก้าสี่ หนึ่ง ทับเก้าก็คือหนึ่งกันยายนครับ ทับหกเจ็ด วิ่งไปที่สี่ แนวทางแตกเก้าสี่ มือว่านนี่ไม่ไม่สดสดนะครับไม่ไม่สดสดก็คือ สิบหกกันยายน สิบหกกันยายนทับเก้า ทับหกเจ็ด วิ่งเจ็ด นี่ครับสถิติเก่ายังยังอยู่ แนวทางแตกสามเจ็ด นี่คือสถิติเก้างวดติดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับเก้างวดติด อางวดนี้ อางวดนี้นะครับ อ้าววิ่งล่างเป็นล่างอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวกำกับ อ่าวิ่งล่างนะครับ งวดนี้ก็คือหนึ่งตุลาคม คือหนึ่ง ทับสิบ อ่าเดือนสิบนะครับตุลาคมทับ หก เจ็ด อ่ะ คุณพ่อคุณแม่มาล่อกันนะครับ เขียนไว้เลยว่ารอผลอีกนะครับ ได้มาไม่ไม่หมาดๆเลยนะครับเพิ่นส่งมาแบบด่วนๆเลย แบบท่านใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับคลิปนี้ฝากแชร์ออกไป งวดนี้ นะครับเอาคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี เพิ่นจะได้เป็นตัวใดอ่าเดี๋ยวแอดวิไลเอา อ่าคลิปที่หมู่ว่านนี่ออกก่อนเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะไล่ตา อ่าครับมาเบิ้งเต็มเต็ม งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่นจะวิ่งมาเป็นตัวใดเป็นงวดที่สิบจะเดินต่อบอ ได้มาแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ได้มาที่ เจ็ด ตัวเดิม เจ็ดตัวเก่าตัวเดิมนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับเจ็ดตัวเก่าตัวเดิม นะครับเจ็ดตัวเก่าตัวเดิม แนวทางวิ่งล่างแม่นๆของคนชัยภูมินะครับ การันตีด้วยสถิตินะครับ นี่อันนี้หมู่บ้านนี่ใหม่ๆสดๆนะครับ สามเจ็ดนะครับ อ่าเนี่ย สถิติเก่ายังมีให้เห็นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ งวดนี้หนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้เจ็ดตัวเดิม เอามารอผลอีก เป็นงวดที่สิบครับงวดนี้จะเดินต่อเนื่องบอ เอาฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้นะครับฝากแชร์ออกไป เอาสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป นะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ